เมื่อรถไฟฟ้าจากค่ายเดียวกันอย่าง Tesla นะครับ ระหว่าง Tesla Model สาม Long Range จะแข่งกับ Tesla Model Y Performance ได้ไหมคันไหนจะทำเวลา สี่ร้อยสอง เมตร หรือว่า หนึ่งส่วนสี่ ไมล์ได้ไวกว่ากัน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาหาคำตอบกันครับ แต่แหมก่อนที่จะพูดนะครับ ก็ว่าว่าทำไม Tesla มันไม่มีหลังคาผ้าใบปิดเลยเหรอเนี่ย ร้อนจริงๆนะครับประเทศไทย จะว่าไป Tesla Model สาม ก็จะเป็นสปอร์ตซีดาน จริงๆผมให้มันเป็นสปอร์ตไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าพกมามาแค่ตัวกลางหรือว่าตัว Long Range ก็มากับม้าประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ม้า ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จัก Model Y นะครับ ก็จะเล็กกว่า Model X นิดนึงนะครับ ก็คือ ซี ยู วี หรือว่า Crossover Utility Vehicle นั่นเอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณจะเอาโมเดลสามกับ Model Y Performance มาชนกันเนี่ยนะ คุณคิดอะไรอยู่ครับคุณตั๋ง
คือต้องบอกงี้นะครับว่าผมก็คิดว่าต่อให้แล้ว แต่ว่าผมก็จะบอกว่าเดี๋ยวต่อให้หน่อยเอา Long Range Model สาม กับ Model Y Performance มาชนกันม้าต่างกันประมาณร้อยตัวคิดว่ามันแฟร์ไหม
จริงๆมันก็ใกล้เคียงนะ ก็เอามาชนได้นะ ผมว่าต้องลองดูอะ
จริงๆ คลิปนี้ผมก็ต้องบอกนะครับ ตอนที่จัดคู่คลิปมาค่อนข้างลุ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าน้ำหนักหนักกว่าม้ามาเยอะกว่ากับรถที่น้ำหนักน้อยกว่าอย่างโมเดลสาม Long Range แต่ว่าม้ามาน้อยกว่านะครับ มาฟังสเปค Tesla Model สาม Long Range กันหน่อยนะครับ Tesla Model สาม Long Range ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor สอง ตัวหรือว่าขับ สี่ นั่นเอง ระบบส่งกำลังหรือว่าเกียร์เนี่ย Single Speed Fixed Gear นะพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยโรงงานเคลมไว้ สี่จุดสี่ วินาที น้ำหนักอยู่เพียงแค่ หนึ่งจุดแปด ตัน หรือว่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ กิโลกรัมนั่นเอง ราคามือหนึ่ง Tesla Thailand เปิดตัวไม่ถึง สอง ล้านนะครับ หรือว่า สอง ล้านทอน หนึ่งพัน อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง จริงๆก็ต้องบอกว่าพอเป็น Tesla มาเปิดตัวหรือว่าทำตลาดในประเทศไทยช่วงต้นปีเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นราคามือสองเท่าไหร่นะครับ มีซะแต่ว่าจะเห็นจาก Grey Market หรือว่าผู้นำเข้ารถอิสระนั่นเองครับผม
อ่ะ มาฟังในส่วนของสเปคของรถผมบ้างนะครับ คันที่ผมขับอยู่เนี่ยนะครับ เป็น Tesla Model Y Performance Model Y คันนี้นะครับ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor สอง ตัว ระบบขับเคลื่อน All Wheel Drive หรือว่าขับ สี่ นั่นเอง ก็จะเหมือนกับ Tesla Model สาม คันนั้นเลยนะครับ ส่วนระบบเกียร์ก็เหมือนกันเป็น Single Speed Gear ส่วนพละกำลังสูงสุดนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบสี่ แรงม้านะฮะ ก็จะเยอะกว่า Model สาม ถึง เก้าสิบ กว่าเมตร เอ้ย ไม่ใช่ เก้าสิบ กว่าม้านะฮะ
เดี๋ยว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 อะไรนะครับเมื่อกี้หูแว่วหรือเปล่า
มาครับมาครับพูดผิดครับ
โอเคครับผม
แรงบิดสูงสุดหรือว่า torque นะครับ อยู่ที่ หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยโรงงานเขาเคลมไว้ที่ สามจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น น้ำหนักคันนี้นะฮะก็จะหนักกว่า Tesla Model สาม เพราะว่าคันนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ก็จะหนักกว่าคันคุณตั๋งประมาณร้อยกว่ากิโลเท่านั้นเอง ส่วนอัตราแรงม้าต่อน้ำหนักนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก แรงม้าต่อน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม ก็ถ้าฟังจากคุณตั๋งนะครับที่บอกว่า Tesla Model สาม เนี่ยอัตราแรงม้าต่อน้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดส สี่ นะครับ คันของผมนะครับก็มีแนวโน้มว่าจะเร็วและแรงกว่าคุณตั๋งนะครับ แต่เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ราคามือหนึ่งนะครับ Tesla Thailand สนนราคาอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าพัน บาท หรือ สองจุดห้า ล้าน ส่วนราคามือสองก็เหมือนกับโมเดลสามเลย ก็คือยังไม่มีราคาให้อ้างอิงมากพอ เพราะว่า Tesla Thailand เนี่ยเพิ่งมาทำตลาดต้นปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นเอง เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าระหว่างม้าร้อยตัวกับน้ำหนักร้อยโลอันไหนจะไวกว่ากัน
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เอาเลยไหม
ได้ครับ
อยากรู้แล้วครับ อยากรู้แล้ว
ม้าร้อยเม็ด เอ้ย ม้าร้อยตัว
เล่นหลายทีแล้วครับ แหมมุกนี้ จริงๆขับเสร็จยังกลับไปเสพอะฮะ
<laughs> ร้อนๆอย่างนี้น่าจะช่วยได้
<laughs> ดีดเลยครับ ขับได้ทั้งวันทั้งคืนนะงั้น ก่อนไปขับนะครับ sound check หน่อย เอา Model Y ก่อนครับ
โมเดลสามเป็นไงฮะ
เงินปุ้ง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 
โอ้ตดมันเลยนะ
จริงๆรถไฟฟ้ามันไม่มีเสียงนะครับ เพราะมันไม่มีท่อ
ส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์ตไว้ตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับผม
อันน่ะ อันน่ะเห็นนะมีขยับนิดนึงนะ โอ้ โอ้ชิต มาร้อยเมตรชนะนะฮะ เป็นไงฮะคุณตั๋งออกรอบแรกผมเห็นคุณกระตุกนิดนึงนะ
จริงๆผมยังไม่ค่อยเข้าใจระบบขับเคลื่อนมันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเข้าเป็นโหมดสปอร์ตแล้วก็ปล่อยคันเร่งแล้วมันก็ไหลนิดนึง แต่เดี๋ยวขอลองใหม่แล้วกัน
อ่าได้ได้ได้ อุ้ยยังไง ยังไง
อืมสูสีสูสีสูสีเฮ้ย
มาร้อยเม็ดกินไหม มาร้อยเม็ดกินไหม
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โห ใครกินครับเนี่ย
โอ้โหดูไม่ทันเลยครับ
สูสีมากเลยนะฮะเมื่อกี้
มองไม่ทันเหมือน Model Y ด้วยแต่เหมือน คุณออกเร็วไปหน่อยปะหรือผมออกเร็วไป
ใช่เหรอ ผมว่าคุณนะ
อีกแล้วเหรอ
<laughs> ไม่รู้ต้องไปดูกล้อง
สาม สอง หนึ่ง ไป
Come on baby โอ้โห
อื ม
ชัดเจนจังหวะนี้
ห้าร้อยม้า หนักกว่า
ชัดเจนจังหวะนี้ ชัดเจนจังหวะนี้ ชัดเจนหรือเปล่า โอ้ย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  Holy ขับมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังเสียวนะฮะกับคันนี้
จริงๆ คันนี้ก็ดึงนะครับ แต่คันนั้นดูทรงจะดึงกว่า test ระยะเบรกนะครับ ระหว่าง Tesla Model สาม Long Range แล้วก็ Tesla Model Y Performance คันไหนจะเบรกดีกว่ากัน ที่ระยะ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ห้าสิบ สิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ
ร้อย ร้อยแล้ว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 เยี่ยม โอ้โห ทำไมคุณไปไกลจังอะ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมว่าผ้าเบรกคันนี้หมดนะครับ hazard ก็ขึ้นแล้วนะเนี่ย แปลกๆ <laughs> ไม่น่าใช่นะครับ แต่ว่าก็ให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนผ้าเบรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับผม
เรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับคู่รถไฟฟ้าอย่าง Tesla Model สาม Long Range และ Tesla Model Y Performance ทั้ง สอง ตัวนั้นจริงๆแล้วต้องบอกว่าฮาร์ดแวร์นั้นแทบจะไม่ได้ต่างกันเลย จะแรงไม่แรงอยู่ที่ซอฟต์แวร์ที่อาเฮียอีลอน มัสเป็นคนเขียนลงไปในรถเลยว่าง่ายๆ แต่ความน่าสนใจของคู่นี้ก็น่าจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากการมาหาคำตอบว่ารถที่มีน้ำหนักมากกว่าและแรงม้ามากกว่า วัดกันจริงๆกับรถที่มีน้ำหนักน้อยกว่า และมีแรงม้าน้อยกว่านั้นคันไหนจะกิน ซึ่ง Tesla Model สาม Long Range นั้นน้ำหนักน้อยกว่า Tesla Model Y Performance ร้อยกว่ากิโล แต่ก็แลกมาด้วยการที่ Tesla Model สาม Long Range นั้นมีพละกำลังอยู่แค่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยเก้าสิบสาม นิวตันเมตร ซึ่งมีแรงม้าและแรงบิดห่างกับ Model Y Performance อยู่ถึง เก้าสิบสาม แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นิวตันเมตร ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูกันจริงๆแล้วต้องบอกว่าทั้งสองคันนี้สูสีใกล้เคียงกันมาก จะเห็นได้ว่า Tesla Model สาม Long Range นั้นออกตัวดีกว่าเสี้ยววินาทีก็สามารถกิน Tesla Model Y Performance ได้เลย ส่วนรอบที่ผมว่าออกกันได้ใกล้เคียงมากที่สุดก็น่าจะเป็นรอบที่ สาม ผู้ชนะก็คือ Tesla Model Y Performance ที่สามารถทำเวลาในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร หรือ หนึ่งส่วนสี่ ไมล์ได้อยู่ที่ สิบสองจุดห้าสาม วินาที ส่วน Tesla Model สาม Long Range นั้นก็ตามมาติดๆที่เวลา สิบสองจุดหกสี่ วินาที เฉือนกันหลักเสี้ยววินาทีจริงๆสำหรับรถของอาเฮียอีลอน มัสทั้งสองคันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้ผมตั๋ง ซี เอส แอล คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ